สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูวรรณาประสงค์ดีนะคะ วันนี้ครูจะสอนเกี่ยวเรื่องของกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมค่ะ ลองนึกภาพนะอาชีพวิศวะนั่นเองมาดู ดูนะคะ กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมจะมี6หัวข้อ จำมานะเริ่มจำให้ดีนะจะมีทั้งหมด6หัวข้อนะคะมาดูกันนะพยายามจำจะบอกนักเรียนว่าให้นักเรียนทุกคนจำ1ถึง6ให้ได้ ย้ำนะคะว่าจำข้อที่1ถึงข้อที่6ให้ได้และเรียงให้ได้พยายามนึกให้ได้เพราะว่า กระบวนการออกแบบของเขาอะสามารถทำให้เราไปใช้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยหรือใช้เวลาแบบใช้ทำงานในอนาคตได้เลยได้ทุกอาชีพเลยพยายามจำข้อ1ถึงข้อ6ไว้ให้ดีนะคะ ดูนะลองดูนะดูพร้อมกันเขาบอกว่าข้อที่1คือระบุปัญหาเอาละนะ มีระบุปัญหารวบรวมข้อมูลมีออกแบบการแก้ปัญหามีวางแผนและดำเนินการแก้ปัญหาทดสอบการประเมินผลและนำเสนอเอาดูนะนึกภาพตามพร้อมๆกันนะ ถามคิดว่าปัญหาในชีวิตประจำวันของนักเรียนส่วนมากนักเรียนมีอะไรบ้างดูนะอันนี้คือเริ่มหัวข้อที่1นะเริ่มระบุปัญหาแล้วนะยกตัวอย่างเช่นขยะในโรงเรียนอย่างเงี้ยทำการบ้านไม่ทันมาโรงเรียนสายรองเท้าหายบ้างอันนี้คือปัญหาในชีวิตประจำวันนักเรียนที่จะเจอกันบ่อยที่สุดถูกปะให้นักเรียนพยายามนึกถึงระบุรายละเอียดปัญหาสาเหตุและวิธีการแก้ให้ได้พยายามนึกนะพยายามนึกให้ได้นะ ต่อไปอันนี้ข้อที่1คือเรื่องของระบุปัญหาดูนะเขาบอกว่านักวิศวกรรมระบุปัญหาใช่ปะเขาจะวิเคราะห์ด้วย 5W 1H ดูนะ 5W คืออะไร what when where why เอานะ what when where why ส่วน H คืออะไรคือ how นั่นเองโอเคไหม ยกตัวอย่างกัน ดูนะ who what when where why how เขาบอกว่า who เมื่อกี้ที่ครูบอกไอ้ who ตัวเนี้ย who ภาษาอังกฤษคือแปลว่าใครถูกปะก็คือเป็นการตั้งคำถามเกี่ยวกับบุคคลหรือความต้องการก็คือถามว่าสมมติหนูเกิดปัญหาหนึ่งปัญหาปัญหานั้นคือใครเอาแล้วนะใครเป็นคนสร้างปัญหาใครเป็นคนโดนปัญหาปัญหานั้นคือใครเอาแล้วนะเริ่มคิดตามเขานะ2 what what เนี่ยคือแปลว่าอะไรก็คือเหมือนจะตั้งคำถามว่า ปัญหาหรือความต้องการจากสถานการณ์นั้นคืออะไรปัญหาคืออะไรเอางี้ดีกว่าสมมุตินักวิศวะหนึ่งคนเจอปัญหาก็ถาม สมมุติคนหนึ่งคนเอางี้ดีกว่าคนหนึ่งคนนักเรียนหนึ่งคนเจอปัญหาหนึ่งปัญหาลองตั้งโจทย์เลย what when where why how เอาแล้วนะ what when where why how who อย่างเงี้ยถูกปะ ก็คือจะเริ่มถามแล้วว่าปัญหาคือใคร what คราวนี้คือปัญหาคืออะไร ต่อไป when when คือเมื่อไหร่หรือเกิดขึ้นเมื่อใด ประมาณนี้หรือสถานการณ์ตอนนั้นมันเกิดขึ้นเมื่อใด ตอนบ่ายตอนเย็นตอนเช้าตอนเที่ยงสายแล้วแต่ได้หมดถูกปะต่อไป where where ก็คือมันเกิดขึ้นที่ไหน เราเริ่มนึกกันนะ เอ๊ะทำไมปัญหานี้มันเกิดขึ้นที่ไหน ไล่ลงมาเกิดขึ้นที่ไหน why ก็คือต้องลองคิดแล้วว่า เอ๊ะทำไมสาเหตุเนี่ยมันถึงเกิดขึ้นทำไมมันถึงเกิดปัญหานี้ขึ้นมา โอเคไหมต่อไป how how ตัวนี้คือตัวที่แบบว่าพลิกล็อกเลยก็คือ จะแก้ปัญหานั้นอย่างไร จะแก้อย่างไร เริ่มคิดแก้ปัญหาแล้ว โอเคไหมอ่ะ อันนี้ลองคิดพร้อมๆกัน พร้อมๆกันเลยนะ คราวนี้เขาให้โจทย์มาบอกว่าเขาบอกว่าสมศรีเนี่ยเป็นคนฟุ่มเฟือยมาก นึกภาพนะสมศรีดูนะ อ่ะเขาบอกว่าสมศรีเนี่ยเป็นคนฟุ่มเฟือยมาก ชอบซื้อของแบรนด์เนม รูดบัตรเครดิตสนุกสุดๆเลย เขาบอกว่ารูดทุกวันยังไงก็รูดขอให้ได้รูดเถอะ เขาบอกว่าสมศรีต้องการแก้ปัญหาตัวเอง ควรทำอย่างไร คราวนี้ปัญหาสมศรีคืออะไร สมศรีเป็นคนฟุ่มเฟือยถูกปะเป็นคนใช้เงินเยอะ คราวนี้สมศรีจะรู้สึกว่า เอ๊ะทำยังไงดีนะ คราวนี้สมศรีก็เลยเอาการแก้ปัญหาของนักวิศวกรรมมาใช้เมื่อกี้ที่เราโจทย์เมื่อกี้ what when where why how สมศรีมาลองเขียนแล้ว อันดับแรกหนึ่ง who เลย สมศรีก็ถามว่าใครเป็นเจ้าของบัตรเครดิต ถามว่าใคร ก็คือสมศรีนั่นเอง ถูกปะสมศรีเขียนตัวเองนะโอเคฉันเป็นเจ้าของบัตรเครดิต ถูกปะคราวนี้ what ก็คืออะไร ไม่ดิ ต้องถามว่าเขาเรียกว่าอะไรอะต้องถามว่าสมมุติว่าสมศรีเนี่ยกำลังจะซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมถูกปะแล้วกระเป๋าใบเนี้ยราคา150,000สมมุติราคา150,000แต่สมศรีได้เงินเดือนแค่15,000อย่างเงี้ยแต่สมศรีแบบรูดรูดไว้ก่อนเลยอะแล้วค่อยค่อยผ่อนทีหลังอะไรเงี้ยเดี๋ยวรูดไว้ก่อนถูกปะคราวนี้ก่อนสมศรีจะซื้อกระเป๋าหนึ่งใบเว้ยสมศรีจะต้อง what และเอ๊ะถ้าเกิดฉันจะซื้อกระเป๋าใบละ150,000ฉันจะเอาไปทำอะไรอ๋อนะเอานะสมศรีเป็นคนชอบรูดบัตรเครดิตถูกปะอ่ะคราวนี้วันนี้สมศรีไปห้างเอ๊ะอยากได้กระเป๋าอีกแล้วเอาแล้วนะสมศรีได้กระเป๋าอีกแล้วแต่ฉันได้เงินเดือนแค่15,000เอาละ what ก็คือฉันเนี่ยจะกระเป๋าไปทำอะไรนึกนะกระเป๋าใบนี้มันจำเป็นขนาดไหนฉันน่ามันจะใส่งานมันจะใส่ของได้เยอะไหมหรือมันใบเล็กมันใบใหญ่ มันสีสวยขนาดนั้นเลยหรือเปล่าใบมันเหมาะกับเราขนาดนั้นเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจำเป็นต้องใช้จริงหรือเปล่า เอาแล้วนะ เอาแล้วนะ what แล้วนะ what เริ่มคิดเริ่มคิดแล้วจะเอาไปทำอะไรวะถูกปะคราวนี้ why เรามาดู why กันดีกว่า คราวนี้เราโยงไป why คราวนี้ก่อนรูดต้องคิดแล้วว่าทำไมต้องซื้อ ก็ต้องคิดแล้วว่าถ้าเกิดกระเป๋าใบนั้นมันเป็นกระเป๋าเดินทาง สมมติถ้าเกิดเป็นกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาก รู้สึกว่าฉันต้องใช้และฉันไม่ใช้คือฉันไม่มี ฉันต้องไปด่วน ฉันต้องมีด่วน ต้องคิดแล้วว่ามันจำเป็นขนาดไหนหรือเปล่า why ว่าทำไมฉันต้องซื้อ เอาแล้วนะ why ทำไมต้องซื้ออ่ะซื้อทำไม ต่อไป where ที่ไหน จะรูดที่ไหนได้บ้าง พูดง่ายๆคือ ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าเกิดคนเราเวลาซื้อของอะนักเรียนจะเคยเป็นว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราซื้อของหนึ่งอย่างใช่ป่ะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากหาสถานที่ที่มันถูกที่สุด นึกนะ บางคนจะซื้อใน IG บางคนซื้อใน Shopee บางคนวิ่งไปซื้อในห้างเลย บางคนวิ่งไปซื้อในห้างที่มันเซลล์แบบ sale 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 เลยอะเซลล์70%เลย เซลล์แบบ90%เลยเงี้ยอะถ้าเห็นรู้สึกว่าแบบโอ้โหเซ็นทรัลที่นี่เซลล์90%เลยวะไม่ซื้อไม่ได้อะโอเคซื้อได้ หรือถ้าเกิดว่าไปเจอใน IG ถ้าเจอใน IG กระเป๋าใบเนี้ย170,000ถ้าเกิดไปเจอในห้างเอ้ย150,000เอาละเริ่มคิดแล้วถ้าเกิดฉันจะซื้อจริงๆอ่ะฉันจะไปซื้อที่ไหนเอานะเอานะ when เมื่อไหร่ ไอ้คำว่า when อะไอ้คำว่า when ตอนเนี้ย คือเริ่มคิดแล้วว่า ถ้าเรามีเงินเดือนแค่15,000หรือ20,000หรือ50,000อย่างเงี้ยแล้วก็บอกแบบเนี้ยมัน150,000ถูกปะ เราจะต้องเริ่มคิดแล้วว่า เอฉันจะต้องใช้จ่ายอะไรบ้างวะวันหนึ่งนึกนะนึกภาพนะฉันต้องใช้จ่ายอะไรบ้างนะถ้าเกิดฉันมีเงินเดือนแค่เนี้ยแล้วฉันอยากจะจ่ายรูดไปก่อน150,000ถ้าเกิดรูดไปก่อน150,000แล้วมันจะหักฉันเดือนละ5,000 5,000 5,000ฉันจะกินอย่างไรฉันจะอยู่ยังไงฉันต้องใช้จ่ายเมื่อไหร่ถูกปะทุกอย่างอ่ะมันเริ่มคิดกระบวนการเริ่มแบบไล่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 กันมาแล้วคราวนี้ how ทำอย่างไรดี คราวนี้สมศรีรู้สึกว่า เออฉันมาคิด when เมื่อกี้แล้วถ้าเกิดว่า ฉันซื้อตอนนี้เลยฉันซื้อต้นเดือนเลยฉันก็จะไม่มีกินในสิ้นเดือนถูกปะ หรือฉันจะซื้อตอนที่ว่าฉันเก็บเงินได้150,000จริงๆแล้วฉันค่อยซื้อดีกว่า เอานะเริ่มนึกนะสมศรีก็เริ่มคิดและไอ้ how เนี่ยคำว่าอย่างไรก็คือ จะทำอย่างไรดีนะโอเคถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยังไม่รีบไอ้คำว่าอย่างไรเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่รีบโอเคเราค่อยซื้อหรือเอ๊ะหรือว่าเราจะเปลี่ยนไปซื้อมือสองดีถ้าเกิดซื้อมือสองอาจจะได้ราคาแค่10,000เดียวก็ได้ถูกปะหรืออาจจะได้ราคาแค่5,000ถูกปะไอ้คำว่า how ตัวเนี้ยคือการตัวแก้ปัญหาคำว่า how อย่างไรก็คือเอ๊ะฉันจะแก้มันยังไงฉันจะไปซื้อมือสองดีไหมฉันจะไปขอเพื่อนดีหรือว่ากระเป๋าใบนี้ฉันยังไม่ต้องซื้อถูกปะอันนี้คือการแก้ปัญหาของนักวิศวกรรมหนึ่งคนนั่นเองเอาแล้วนะเริ่มคิดแล้วนะ ต่อไปเมื่อกี้เขาบอกว่านักวิศวกรรมอ่ะเขาจะตั้งปัญหาใช่ป่ะหรือระบุปัญหาขึ้นมาคราวนี้สองเขาจะรวบรวมข้อมูลหรือ ข้อมูลที่น่าสนใจยกตัวอย่างเช่นไอการรวบรวมข้อมูลอ่ะให้นักเรียนนึกถึงพยายามนึกถึงนักข่าว หรือคนที่แบบไม่รู้เรื่องจริงๆอ่ะแล้วอยากได้ข้อมูลอ่ะก็คือส่วนมากเขาจะทำแบบไหนกันเขาก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้ทำแบบสอบถามอ่ะ หนึ่งทำแบบสอบถามสองสอบถามจากผู้รู้สำรวจสืบค้นจากแหล่งเรียนรู้นู่นนี่นั่นถูกปะเนี่ยคือการรวบรวมข้อมูลอ่ะแล้วนะ ต่อไปสามพอเราได้ข้อมูลมาปุ๊บ เราจะต้องคิดขั้นตอนเขาเรียกว่าอะไรอะออกแบบวิธีการแก้ไขชิ้นงานไอ้คำว่าออกแบบตัวนี้คือการร่างภาพจำให้แม่นเลยนะจำให้แม่นเลยนะคำว่าออกแบบตัวนี้ที่ครูพูดอยู่คือการร่างภาพเหมือน feel เสมือนครูบอกว่านักเรียนทำ mind mapping ค่ะ ก่อนทุกคนทำ mind mapping นักเรียนก็ต้องร่างภาพเอ๊ะวันนี้ฉันจะเขียนอะไรเอ๊ะวงวันนี้ฉันจะวงอะไรฉันจะไปทางไหนฉันจะอะไรยังไงหรือบางคนอย่างเงี้ยรู้ว่าพรุ่งนี้มีอีเวนต์เยอะอาจจะต้องร่างภาพเขียนไว้ก่อนว่าพรุ่งนี้ฉันจะไปอันนี้พรุ่งนี้8 โมงฉันไปตรงนี้9 โมงฉันไปตรงนี้10 โมงไปตรงนี้อันนี้คือการร่างภาพโอเคไหมพยายามนึกถึงการร่างภาพเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาเสร็จเริ่มร่างภาพแล้ว ต่อไป4วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา การวางแผนอันเนี้ย มันเป็นตัวที่เขาจะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรมันเริ่มเป็นขั้นตอนการสร้างชิ้นงานแล้วนะนึกนะเป็นขั้นตอนการสร้างชิ้นงานหรือวิธีการพูดง่ายๆคือเขาเริ่มจะลงมือทำแล้วเริ่มลงมือทำแล้วนะ ไอตัวเนี้ยถ้าเกิดนักเรียนเคยได้ยินคือมันเหมือนมันเปรียบเสมือนโครงการหนึ่งโครงการเหมือนเมื่อกี้เราร่างภาพใช่ป่ะพอร่างภาพเสร็จปุ๊บปั้งเลยฉันเขียนโครงการเลยฉันเริ่มเขียนโครงการแล้วฉันจะทำแบบนี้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 ฉันลงมือสร้างเลยแล้วนะพัฒนาชิ้นงานแล้วนะเมื่อกี้ร่างแล้วนะคราวนี้วางแผนและดำเนินการก็คือเริ่มทำได้เลยเริ่มแบบเอาไปใช้ได้เลยต่อไปแบบที่5ทดสอบประเมินผลและปรับปรุงแก้ไขก่อนเมื่อกี้ทำไมละเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วใช่ป่ะคราวนี้ต้องมาทดสอบ คราวนี้ไอตอนทดสอบอ่ะมันก็ต้องทดสอบกับสิ่งที่มันเหมาะสมถูกป่ะพอทดสอบเสร็จปุ๊บ มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรในการทดสอบหรือการทดลองมันอาจจะมีการผิดพลาดบ้างถูกป่ะมีการบกพร่องนู่นนี่นั่นถ้าเกิดผิดพลาดแล้วก็มาแก้ไข โอเคไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วทดสอบได้แล้ว สุดท้าย6ก็คือเรานำเสนอเรียบร้อยนำเสนอชิ้นงานนำเสนอผลงานได้เลยก็คือนำเสนอคล้ายเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือน present อะออกมา present ผลงานที่เราได้นั่นเองประมาณนั้น อ่ะ ลองยกตัวอย่างเราดีกว่าอ่ะอันนี้ ครูยกตัวอย่างให้ฟังดีกว่าเนี่ยดูนะให้นักเรียนดูรูปทางขวามือเห็นปะ สมมุติยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ประเทศไทยกำลังน้ำท่วมสมมุติว่านักเรียนเป็นนักวิศวะหนึ่งคนประเทศไทยกำลังน้ำท่วมเลยกันนะข้อที่หนึ่งคือหนูต้องระบุปัญหาหนูต้องคิดแล้วว่า เอ๊ะตรงนี้มันท่วมได้ยังไงมันท่วมมาจากไหนอ๋อพอนักเรียนหาปุ๊บใช้ what when where why how เสร็จใช่ปะนักเรียนรู้แล้วว่า อ๋อน้ำท่วมเพราะตรงนี้มันเป็นแอ่งกระทะ อ๋อน้ำท่วมเพราะว่าตรงนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีพืชที่มันแบบดึงชุ่มน้ำได้เลยอะไรเงี้ยหรือเขื่อนมันแตกหรือเขื่อนนู่นนี่นั่นได้เลยไปหาปัญหามาก่อน2ดูข้อที่2เขาบอกว่ารวบรวมข้อมูลและแนวคิด นักเรียนอาจจะไปถามชาวบ้านว่ามันท่วมมาบ่อยไหมท่วมมาหรือยังทำแบบสำรวจว่าชาวบ้านอยากได้อะไรสมมุติชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านอยากได้เรือดำน้ำ สมมติชาวบ้านบอกว่าอยากได้เรือดำน้ำโอเคเราถามชาวบ้านแล้วนะต่อไป3ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาคืออะไรก็คือ เราอะในฐานะวิศวกรรมแล้วก็อาจจะร่างภาพเรือดำน้ำมาอาจจะร่างว่าเรือดำน้ำมันเนี้ยจุคนได้10คนจุคนได้20คนสามารถแบกคนได้สามารถดำดิ่งลงน้ำลึก10เมตรได้นู่นนี่นั่นได้หมดเลยโอเคนะต่อไปข้อที่4วางแผนและดำเนินการแก้ปัญหา อันนี้แหละคือเราเขียนโครงการมาเลยข้อที่4คือโอเคฉันเขียนโครงการแล้วว่าฉันต้องการงบประมาณเท่านี้เท่านี้เท่านี้เรือลำนี้สามารถทำแบบนี้ได้จุคนได้10คนใช้งบประมาณ20ล้านนู่นนี่นั่นเขียนไปเขียนเสร็จปุ๊บทำปั๊บเลยข้อที่4เนี่ยคือเขียนโครงการก่อนนะข้อที่4คือการเขียนโครงการและการเหมือนประมาณว่าอะไรเริ่มทำเรือดำน้ำได้เลยเริ่มไปเรียกช่างมาเริ่มไปหาคนมาทำหานู่นนี่นั่นทำไอ้ข้อที่5เนี่ยคือทดสอบและประเมินผลก็คือพอเรือดำน้ำเสร็จอะ หนูจะเอาใครทดสอบ ส่วนมากนักวิจัยหรือนักทดลองเขาจะเอาสัตว์ทดลองถูกปะถ้าหนูบอกว่าเรือดำน้ำของหนูอะมันจุคนได้10คนหนูก็ต้องหาหนูอาจจะหาหมูก็ได้อาจจะหาหมูอาจจะหมูไม่ก็วัวไม่ก็ลูกวัวอะไรเงี้ยเอาแบบว่าที่มีน้ำหนักเท่าคน เอาหมูที่หมูหนึ่งตัวเงี้ยสมมติคนหนึ่งคนหนัก40หนูก็ไปหาหมูที่หนัก40มาจุ10คน แล้วก็ทดลองโดยการให้นั่งเรือดำน้ำของหนูเลยถ้าเรือดำน้ำเรือไอ้ลำนั้นอ่ะมันพังอย่างน้อยเราก็ช่วยหมูทันถูกปะหมูไม่ได้เป็นอะไรขนาดนั้นแล้วเราก็สามารถซ่อมเรือทันได้แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ทดลองแบบคนจริงอ่ะก็คือมันเกิดอุบัติเหตุแน่นอนถูกไหมปัญหาก็จะใหญ่โตฉะนั้นอย่าเสี่ยงข้อที่5นะต่อไปข้อที่6สมมุติว่าหนูอ่ะได้เรือดำน้ำเรียบร้อยแล้วเอาแล้วนะทดลองแล้วว่าหมู10ตัวลงได้เว้ยหมู20ตัวได้นู่นนี่นั่นได้ โอเคข้อที่6คือหนูนำเสนอได้เลยหนูไปบอกชาวบ้านได้เลยว่าตอนนี้มีเรือดำน้ำมานะนู่นนี่นั่นตอนนี้เรากำลังสร้างเรือดำน้ำให้10ลำจุคนได้10คนถ้าเกิดมีน้ำท่วมเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้เลย อันนี้คือนักออกแบบวิศวกรรมตัวจริงโอเคไหม คราวนี้กิจกรรมที่ 6.1 อยู่นะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะวาดรูปขาเทียมอันนี้วาดรูปอันนี้ทำในกระดาษ A4 นะคะโอเคป่ะเอาแบบว่าสวยงามฟุ้งฟิ้งนะให้นักเรียนวาดรูปขาเทียมสำหรับคนพิการดูนะแบบปรับอัตราหน่วงได้ แล้วก็ใช้เขียนขั้นตอนหนูเขียนมาเลย6ขั้นตอน1 3 4 5 6หนูเขียนมาเลยว่าถ้าเกิดหนูจะสร้างรูปขาเทียมสำหรับคนพิการหนูใช้แบบไหนหนูจะบอกว่าหนูอาจจะใส่เทลโบค่ะหนูจะให้แบบ คนพิการวิ่งได้เลยงี้หนูอาจจะใส่แบบว่าสัมผัสที่มันนุ่มมากก็ได้ถูกป่ะคนเดินแล้วคือโหมันสบายมากอะไรเงี้ยอาจจะทำขาที่แบบว่า สำหรับคนพิการที่ขับรถได้นู่นนี่นั่นได้ ให้ออกแบบมาเลยทำแบบไหนก็ได้ ได้หมดเลย โอเคไหมอันนี้ทำในกระดาษ A4 นะคะ ส่วนระยะเวลาในการส่งงานเดี๋ยวครูนัดอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ